ถ้าเราดื่มน้ำน้อยจะเสี่ยงเป็นอะไรบ้าง หนึ่ง สมองเสื่อม เมื่อร่างกายขาดน้ำส่งผลทำให้เลือดมีความหนืด หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย จึงทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอ ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการสมองเสื่อมได้ สอง ริดสีดวงทวาร การดื่มน้ำน้อยอาจส่งผลต่อระบบการย่อยอาหารและระบบขับถ่าย ซึ่งทำให้ไม่สามารถอุจจาระได้ตามปกติ เพราะอุจจาระเนี่ยจะแห้งเกินไป จนเกิดอาการท้องผูกเรื้อรังได้นั่นเอง สาม ปวดข้อปวดกระดูก รู้หรือไม่ว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมีส่วนประกอบของน้ำนะมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อข้อต่อหรือหมอนรองกระดูกเนี่ยขาดน้ำนะ อาจทำให้ข้อต่อต่างๆดูดซับแรงกระแทกได้ไม่ดี สี่ โรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เมื่อปวดปัสสาวะแต่ไม่สามารถปัสสาวะออกมาได้ หรือรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุด อาการเหล่านี้อาจบ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบนะ หรือว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุมาจากการที่เราเนี่ยดื่มน้ำไม่เพียงพอนั่นเอง ห้า ประจำเดือนมาไม่ปกติ การดื่มน้ำน้อยเนี่ยยังส่งผลกับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะ ทั้งอาการประจำเดือนมาผิดปกติ ไม่สม่ำเสมอ หรือมาแล้วมีสีเข้มเกินไป มีลิ่มเลือด รวมถึงปวดประจำเดือนมากนะ ใครเห็นเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ